ผมไปเจอเกมหนึ่งใน Roblox มาครับ ชื่อ BEWARE ZXOMBIE หรือระวังซอมบี้ ตอนนี้คนยังเล่นไม่เยอะครับ แต่ดูเหมือนจะค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม มันเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นแบบ Open World นะครับ และเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่เราต้องเจอนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเล่นไปด้วยกันนะครับผม บอกก่อนว่าต่อไปนี้ผมจะทำคลิปประมาณนี้ลงนะครับ คลิปหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ขึ้นไปนะ ก็คือเล่นให้ดูนะครับ ประมาณ 10 นาทีแรกอะไรแบบนี้แล้วเรามาเจอซอมบี้ครับผม แล้วมีคนมานะครับ รู้สึกเหมือนเขาจะใช้ Roblox เป็นตัวแอนิเมชันแบบใหม่ป่ะ น่าจะใช่นะครับผม แล้วยังไงต่อครับ น่าจะเป็นแบบ 3D แล้วไม่มีเสียงพูดด้วยนะ คือเราโดนกัดนะครับผม มีคนมาช่วย แล้วเราก็สลบไป แล้วเราก็มาฟื้นที่แคมป์ ว้าว มีป้ายประกาศ มันจะไม่มีเสียงพูดจริงๆเหรอครับเนี่ย โอ้โห แล้วหน้าโหลดอะไรจะเยอะขนาดนี้ครับ หวังว่าคุณจะไม่รังเกียจข้ามๆมาเลยแล้วกันนะครับ เขาก็คงจะสอนนะครับ ว่าเอาตัวรอดอย่างไร ไปต่อ โอ้โห เอาอีกแล้วโหลดอีกแล้ว โอ้โห โหลดบ่อยมากครับ กดคลิกซ้ายเพื่อโจมตีนี่เขาทำเป็น WarZ ป่ะ ฆ่าซอมบี้นี่แสดงภารกิจปัจจุบันของคุณนะครับ อันนี้เราต้องไปฆ่าซอมบี้ที่เก็บของนะครับผม ที่เก็บของปลอดภัยนะครับ แต่เราไม่มีไอเทมอะไรใดๆเลยนะครับผมนะ กด ESC ปิดไม่ได้อะแล้วยังไงต่อ นี่ภารกิจของคุณ ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โลกเปิดที่ซอมบี้จะเข้าไปทั่วทั้งโลกและสามารถฆ่าคุณได้ครับ ก็คือเขาเปิด Open World เลยนะครับผม ถ้าพูดมันเหมือน WarZ ครับ WarZ DayZ แต่ DayZ เขาจะไม่มีแคมป์ทหารนี่ ไม่มีจุดแบบเป็นจุด save point ให้ผู้เล่นนะครับ แต่มันจะเหมือน WarZ แหละ ถูกแล้วที่มันจะมีบังเกอร์นะครับผม จุดใดจุดหนึ่งของแผนที่ป่ะ กด M กด M แล้วตัวละครเราเป็นไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ใครเห็นอะไรป่ะ เฮ้ย ใครเห็นอะไรป่ะเมื่อกี้ บ้าไปแล้วครับท่าน บ้าไปแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เราก็จะมีหลอด stamina ด้วยนะครับผมนะ แต่เราขอยัดย้ายนะครับ ตัวลุงมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูนะครับว่า 10 นาทีแรกเราเนี่ยจะเจออะไรในเกมบ้าง กดปีนครับ ยังไม่เจออะไร ซอมบี้ไม่เจอวิ่งเลยแล้วกันครับ อยากรู้ว่าจะเจอซอมบี้ไหม ค้นขยะไม่ได้ คลิกนะครับ นี่แสดงภารกิจ นี่แสดงภารกิจ Battle Pass ก็มีนะ อะไรคือเพลงงง Battle Pass ดูของขายในร้านค้าครับ ว้าว แจ็คเก็ตหนัง cyberpunk นะครับผม แจ็คเก็ตสีเหลือง ชุดหมอ <coughs> ชุด น่าจะเป็นชุดเฉยๆป่ะ ชุดศิลปินกราฟฟิตี้ ไม่มีอะไรหวือหวาครับ นี่เจอซอมบี้แล้ว ซอมบี้ระเบิดป่ะ ไม่รู้แหละครับต่อย ต่อยครับตายแล้ว คุณได้เงิน100วิ่งกลับไปทานครับได้เงินตั้ง100ต่อยครับต่อยครับต่อยครับ มาดิมาดิ มวยไทยเว้ยมวยไทยเว้ยมวยไทยเว้ยแล้วได้อะไรเนี่ยได้ฟันเฟืองนะครับผม ได้เปลือกกล้วยไป ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับเก็บไปก่อนแล้วกัน เอาผมว่าระบบเกมมันดูก้องแกงก้องแกงไงไม่รู้นะ นี่เสียงปืนหรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่ไหมครับไปครับเรากลับฐานกันครับ ไอ้เมื่อกี้เอามาทำอะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นเหมือนทรัพยากรนะครับเอ้ยเขาทำเหมือน State of Decay นี่ถ้าทรัพยากรอย่างนี้นะเหมือนแบบ ทรัพยากรรวมที่เราเก็บได้อะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ทรัพยากรพวกนี้กลับไปเก็บที่ฐานอะไรอย่างนี้ป่ะ ไปครับไป เสียงเกมเบาๆนะครับผมว่าผมเปิดเสียงดังกันนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ Battle Pass Daily อันนี้มันคืออะไรเนี่ย100 point ต่อยทหารได้ ทหารไม่ทำอะไรแล้วครับ แล้วเราต้องไปคุยกับแซมเพื่อรับปืนของคุณกลับมา คุยกับแซมนะครับอ๋อว้าวสวัสดีแซม เอาปืนของข้ามา มึงอย่าพูดเยอะ อะไรเนี่ยอ๋อเชื้อซอมบี้ครับเราโดนกัดนะครับเรามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จะรักษาโอเคก็สอนเล่นทั่วไปนะแต่อย่าโหลดบ่อยได้ไหมได้โปรดครับไม่ชอบเลยครับ การที่เกมโหลดบ่อยๆนี่มันไม่ชอบเลยกด I นะครับผม I แล้วยังไงครับ I love you you love I มันคืออะไรฮู มันบอกให้ผมกด I เพื่อเปิดสินค้าคงคลัง เพื่อบริโภคไอเทม อันนี้เหรอ เอาละครับสนุกละมึง เราต้องไปหยิบของกันดิ แป๊บนึงนะ มันชี้ไปหายาครับ เก็บ อุปกรณ์ทางการแพทย์ โชว์ แล้วไงต่อ แล้วก็ใช้กด I ใช้ครับเอาใช้ไม่ได้ ก็นี่ไงฉันมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ของฉันอยู่เนี่ย แล้วบอกให้กดคลิกซ้ายภารกิจเสร็จแล้ว ดูดีมันช่วยได้ไหม โอ้เสียงเงียบมากครับผมบอกเลยมีเงาเงาอะ เกมยังพัฒนาไม่เสร็จครับ ค้นหาสิ่งที่ทหารต้องการทหารมาจากการอะไรจากกู การอยู่รอดจากคลื่นอ๋อมี wave ด้วยนะครับผม มีเป็น wave ครับมาเป็น wave นะครับผม ภารกิจเสร็จสิ้นคุณดูแข็งแรงฉันจัดเตรียมกองกำลังบาบาบานะครับ Team up with เอาเดี๋ยวอ่านไม่ทันครับ เอาประมาณว่า ได้3คนนะครับ แล้วก็หาอาวุธนะครับผมในโหมด free roam นะครับ แล้วก็เอามาใช้นะครับผม ก็คือประมาณว่า ในโหมดปกติเนี่ยเราต้องไปหา item นะครับ เพื่อมาเอาชีวิตรอดใน wave ต่างๆนะครับ ก็คอนเซปต์ฟังดูดีครับ คอนเซปต์ฟังดูดีครับ แต่ นี่ก็ปาไป6นาทีแล้ว6นาทียังไม่เจออะไรเลยครับ ตอนนี้นะ คอนเซปต์ฟังดูดี คุยกับหมอ คุยกับหมออีกแล้ว โอ้ คุยกับหมอ มึงให้ปืนก่อนแป๊บนึงนะ หมูปะเนี่ย มันบอกมันให้ปืนผม ผมไม่เจอปืนสักกระบอก อ๋อ เจอแล้วครับ ปืน ว้าว นี่ปืนบ่ มันปืนจริงๆใช่ไหม มี80นัด โอ้โห เสียงปืนครับ ปองปองเป่งๆมาก มาครับ เรามาลอง ไล่เก็บซอมบี้ ภัยพิบัติกำลังมาถึงหาคนแรก หาคนแรก หาอะไร หาผู้รอดชีวิตเหรอ มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงครับ ผมว่านะ ถ้าผมทำคลิปนี้ผมเปลี่ยนเป็น30นาทีแรกในเกมอะไรแบบนี้ดีกว่าครับ ผมว่า ปืนมันดูก้องก้องเก้งเก้งอ่ะ ผมใช้มีด โอ้ย ยิงยากจังวะ ผมว่าผมก็ไม่ได้เล็งกากนะ ทำไมมัน เฮ้ย เฮ้ย แอนิเมชันแหละครับ เป็นเรื่องแอนิเมชันครับผม มันกองกองเกงเกงอ่ะ มีมีดนะครับ มีด ปลา นี่ โอ้โห รั่วจัดครับ เอาไปปลา พี่ท่าน เสียของครับ ไม่ปลาได้ไหม เอาไปปา โอ้ เสียดายของครับ เกมนี้มีมีด เอาไปปาครับ เอาไฟฉายไปปาได้ไหม <laughs> รั่วเลยครับ ไฟฉายไปปาครับ โอ้ โอ้ย เอาวิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวต่อไปครับผมจะทำ เป็นแบบครึ่งชั่วโมง 30 นาทีแรกอะไรแบบเนี้ย ชั่วโมงแรกในเกมอะไรแบบเนี้ย ให้ดูครับ แล้วให้คนไปตัดสินใจกันเองดีกว่า ไปครับไป แต่เกมมัน ว้าว สวยครับพี่ดีครับท่าน หน้ามึนหัวมากครับ ผมว่า ตายแล้วครับ เก็บสินค้า มีคนมาช่วยครับ มีผู้เล่นคนอื่นครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเกมนี้ ใครอยากลองก็ไปลองได้ครับ ชื่อ BEWARE ZXOMBIE หรือชื่อภาษาไทยระวังซอมบี้นะครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะเป็นแบบ 30 นาทีขึ้นไปกับ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับไว้เจอกันใหม่นะ จุ๊บๆ